กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมอโอ๊ตนั่นเองวันนี้อยู่กับซีรีส์เมื่อฉันไม่มีคอมนะครับตอนที่2แน่นอนครับว่าคอมไม่มี เล่นอะไรก็ไม่ได้อินเทอร์เน็ตก็ตามที่โพสต์ไปในเพจนะครับเหลืออยู่เท่านั้นแหละต้องบริหารให้ถึงปลายเดือนนะครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับหัวข้อก็ตามชื่อเลยที่อยากจะมาคุยกันก็คืออยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ทำไมถึงต้องมาพูดเรื่องนี้ล่ะ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดทุกคนแข็งแรงนะครับ ทุกคนก็จะไม่ป่วยจริงไหมพอไม่ป่วยปุ๊บพวกแกก็ไม่มาโรงพยาบาลด้วยพอไม่มาโรงพยาบาลปุ๊บ ใครสบายขึ้น พวกพี่ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่อยากทำงานลดลงคือจริงๆยังไงก็ต้องทำงานเต็มเวลานั่นแหละเพียงแต่ว่าการที่คนไข้เนี่ยมาโรงพยาบาลไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็จะทำให้คุณหมอเนี่ยมีเวลาตรวจคนไข้กันมากขึ้นด้วยจะได้ตรวจได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นมีเวลาพูดคุยกับคนไข้มากขึ้นด้วย ก็ทำให้การเจ็บป่วยบางอย่างที่มันไม่จำเป็นเนี่ยที่ซึ่งทุกๆคนสามารถดูแลตัวเองได้ ก็จะจัดการตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมาหาคุณหมอ นั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องการดูแลสุขภาพ แต่ช่วงนี้มันช่วงใกล้ช่วงเทศกาลเนาะอีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วสิ่งที่อยากจะฝากไปหาถึงทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกๆคนเลย มีสตินะครับเวลาขับรถนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเกิดอุบัติเหตุเยอะมากบางทีเนี่ยเรามีสตินะเราขับอย่างดีละแต่ขึ้นชื่ออุบัติเหตุอะใครจะรู้ว่าอยู่ๆมันจะมีใครมาชนเราหรือเปล่า ก็นั่นน่ะสิก็นั่นแหละฮะถ้าเกิดชนกันเกิดอุบัติเหตุกัน มาหาใคร ก็มาหาพวกพี่กันแหละ นะก็หวังว่า ทุกคนสุขภาพคนไทยนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรง นะไม่เจ็บไม่ป่วยและไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็อยากมาพูดสั้นๆแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าคิดถึงกันเลยจะ 30,000 ซับแล้ว โอ้